จะไปฉีด
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ได้เวลาแก้ตัวแบบนี้ละ โอ้โห อ๋อมันไปหมดแล้วมันไปหมดแล้ว มันไปบอกคุณ โอ้โหไว้ก่อนเมื่อกี้เอาเลยวงฟ้าไง
เดี๋ยวเราตาแล้ว
เดี๋ยวมันก็หนีมา ถึงตาเราฟาร์ม
ขอก่อน
ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ
เราอุ้ยมีกุญแจละ
ตรงนี้โต้ตอบได้
ไปเยี่ยมเยียนอุ้ยตูนมีเหรียญในห้องน้ำอ่ะ
ไม่กิน
เยี่ยม
ก็หัวไปก็ เนียนจากวงฟ้า
เออมีตัวมีตัว กล้ามันเด็ดขึ้นไปข้างบนแล้วอ่ะ
ก็ ที่มันโดน
เออมันอยู่ในรั้วมันก็เอ้ยตูนมีตัว เฮ้ยเหี้ย อุ้ยตั้งไว้ไม่ทัน
มองไม่เห็นอะ
ชุบได้ชุบได้ ยิงดาวแล้วน้องยิงดาวนี่อีก
อีกตัวหนึง
มีของ
ขอบคุณนะ
ตูนได้ เฮ้ยมันเพิ่งเกิดมันจะเอามาเอาปืน
Double kill. Triple kill.
ด้วยมันจะมาเอาบาเลตปืนไป
ขอบคุณนะ
มันไม่ใช่ตู้
มันตายหมดแล้วเหรอตรงเนี้ยเพื่อนมันอยู่ในตู้
มองไม่เห็น
ไปแล้วมั้ง ความของเหลือวงไฟ เอ้ยชุบวงชุบวงข้างหน้าเราเนี่ย มีคนมาเอามันด้วยปะวะ โอ้ยรีไปแบนดิ เบอร์มิตี้มาหามัน
อุ้ยเอ้า
ใช่ใช่ว่าอยู่ทำไมมันไม่ดาวง่าย ตัวขาวนี่
ฉันไม่น่ายิงเลยตัวขาว
สองตัว เอ้ยเหลือตัวหนึ่ง ซ้ำเลยได้ไหมพี่ เอามาแล้วมันซ้ำไป
Quadra kill.
ซ้ำก่อนวะนะ
ตรงนี้โต้ตอบได้
เปิดคลังแสงให้หน่อยดิ ตามเปิดคลังแสง
ตรงนี้โต้ตอบได้
มีสกาสามด้วย มีคนคิดถึงไงตัว
ว่ากระตุก สำเร็จตก เก็บชุดดีกว่า
เจอM60ยังบอกหน่อย ได้ชิปไหมอ่ะ บอกลำดับแล้วชิป
ข้างหน้ามีตัว
เยี่ยมเลย
โอ้โห
Team Wipeout.
ตัวดาวนะเอ้ยใช่ตัวเดิมปะ เฮ้ยข้างหลัง
ขอบคุณนะ
เอ๊ะ
กล้าตีนใกล้แล้ว
ปีนขึ้น
สวยค่ะ ไปช่วยน้องเขา นี่อีกเหรอที่ ยังไม่ถูกเลย ชุบได้ปะกะ ไม่ได้เหี้ย
แต่เปล่า
ไม่รู้
พี่ตามมันดาวแล้วพี่ชุบได้
Unstoppable!
โอเค
พี่มันชุบมันชุบตัวเองยิงมันก่อน
ไอ้เหี้ยเหลือที่เพื่อนกล้า
ขอบคุณนะ
รอก่อน
เอาเข็มชุบเลยนี่พี่มีคนชุบแล้ว หมดยังอะพี่น้องยังตียังอยู่เลย มันเข้าไปชุบเพื่อนปะวะนะ
Team Wipeout.
อ่ะ ตี
ตัวใหญ่ไปดอก
ยิงละ
ตัวข้า
ขาวแล้ว
ชุบป่ะน่ะ
ไม่รู้แต่นี้เพื่อน โอ้ย เอ้ายัง
อ้าว
เออ เอ้าแล้วตัวไหนดาวอ่ะ ยิงกันอยู่
ข้างบนแน่เลย
ยิงกันอยู่วงซ้ายอะ
เฮ้ยมีตัวลง ไอ้ดอกตัวลงไอ้ดอก ไอ้ดอกข้างบน
โอเค ยิงกันด้วย เล่นเลยชุบตัวเอง
ว่าโดนลาด
โดนลัดเหมือนกัน อยู่ตรงขั้นบันได
Killing spree!
โอ้ยขวายิงโอ้โอ้โอ้ขวาขวาข้างหน้าเลยน่ะ
ไปตรงนั้น
ไอ้บอกเอกอะ
เจ็บ ตัวขาวนะ
ขาวขาวขาว
ได้ไหม
ชุบได้ระวังในเมืองก็พอ ในเมืองอะยิง ว้าววงมา วงมา
ขอบคุณนะ
เฮ้ยมีตัวเกิด โอ้ย
คน 12นะ
เป็นสะพานมีตัวเกิดอะ เกิดอยู่บนหัว
ผ่าน
ไหนวะ
Killing spree!
เหลือสองตัว
ขอของหน่อย
นี่นี่ มานี่มานี่มานี่
โอเค อยู่กับก้า
บนสะพาน
เฮ้ย
พบศัตรูแล้ว
คือไม่ใช่ คือจะขึ้นยังไงอ่ะ ไม่ได้
โอนออกมา เสือหลังยิงให้
มันชุบเหรอ
ใช่มันชุบกันมันเอาเหรียญกล้าชุบ
ไปไหนแล้ว
อยู่ไหนวะถ้าชุบลงมา อ๋อไม่ใช่กล้าไม่ตายนี่หว่า อ๋อเหลือตัวเดียวมันไม่ได้ชุบ น่าจริงกับกล้า
นี่ไง นี่ไอวอไอวอไอวอ
อยู่เนี่ย
ข้างในละ
เจ็บ 1-1 ហ្មងណា។